หกสิบบาทเผ็ดจัดขมกลางครับผมตับหวานๆนะครับพี่น้อง ดอกจอก ครับผมอันนี้เป็นดอกจอก
นานไหม
ไม่นานครับลาบให้ป๋านะครับลาบเลย อิ๋วดำ จ้าสวัสดีค่ะ อิ๋วดำอ๋ออ๋อเสร็จแล้วจ้า ไม่ลืมนะ
ไม่ลืมค่ะจ่ายแล้วต้อง
จ้า พ่อค้าก็ไม่ใส่เพี้ยแต่ใส่ใจแทนนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับ อันนี้หกสิบ ครับผมนะขมกลางเผ็ดจัดนะครับผมน้ำข้น ตอนนี้หกสิบบาทหนึ่งครึ่ง ดีเลียดเปียเนาะไอ้เนาะ เผ็ดจัดนะครับผมผมกลางหนึ่งสองสามนะครับผม หนึ่งสองสามดีเลือดเปียเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมปรุงให้เลยงั้นนะ ผมกลางเผ็ดจัด ครับโอ้โหพี่น้อง ก้อย ก้อยบ่ใส่เลือด ร้อยหนึ่งบาท ก้อยบ่ใส่เลือด หนึ่งสอง ร้อยหนึ่งขมยังไง ผมจัดเลยบ่ครับ รับทราบครับผม ไอ้ชี้ไหมนะครับ อ่ะชี้ไหมนะไอ้ เอาเลยบ่ครับผมเอ้า เอาตัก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  ตักให้ไอ้แล้วครับผมอันนั้นตักได้เลย เป็นประเดิมก้อยแล้วก็เผ็ดน้อย ครับผมเผ็ดได้